สวัสดีตอนเช้าจ้า พ้อกับชลิสาตอนเช้าๆนะจ้าเนาะ ตีห้าสี่สิบนาทีโดยประมาณเนาะ เช้านี้พกความหนาวมาอีกแล้วจ้า เช้านี้เนาะ สี่ห้าองศานี่ล่ะสาว อืม เบิ่งหน้าปัดรถแล้วเนาะ เบิ่งพยากรณ์อากาศมื้อนี้ อากาศสูงสุดอยู่ที่สิบหกองศาเนาะ ต่ำสุดอยู่ที่สี่องศา เช้านี้ก็เริ่มต้นที่สี่ห้าองศาเนาะจ้าเนาะ หนาวทุกคน บ่อยากลุกบ่อยากตื่นมาเฮ็ดงานเลย บ่ตื่นก็บ่ได้ทุกคน บ่ตื่นมาเฮ็ดงานก็บ่ได้ เงิน <laughs> ท่องไว้ว่าเงิน เออ งานก็ดุเดือดเลือดพล่าน อืม แทบสิหยุมหัวกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นที่ชลิสาต้องเจอเนาะ อืม อดทนอดกลั้นเนาะ เพื่อเงินจ้ะ เพื่อเงินเนาะ ได้เงินมาแล้วก็ อั่น ส่งไปให้แม่กินแม่ใช้อยู่บ้านเราเนาะ แล้วเจ้าของก็กินก็ใช้ เหลือเก็บเล็กเล็กน้อยน้อย บัดนี้นี่ก็มีคนมายืมไป ก็นัดมื้อนั้นมื้อนี้สิให้คืน พอเรายืม โอ้ บ่แม่นพอเรายืม พอเราทวงก็ว่าย้านแต่บ่ได้ เงินเราเนาะ อย่าว่าจั่งซั้นเถาะ ดอกข้อยก็บ่ได้ อิหยังข้อยก็บ่ได้ มันสิสองปีแล้วนั่นแหม เห็นใจข้อยแหน่ ข้อยก็มีครอบครัว ข้อยก็ต้องกินต้องใช้เนาะ เออ เงินก้อนนั้นข้อยก็เก็บไว้ถ้าไปทำบุญหาพ่อข้อย ข้อยก็จนทำบุญแล้วแล้วล่ะ หาพ่อก็ได้ สิได้สองปีแล้วข้อยก็บ่ทันได้คืน ยามเวลาพี่น้องข้อยเดือดร้อน ข้อยก็อยากช่วยเขา จนว่ารถน่ะถูกยึดไปแล้ว ข้อยก็บ่ได้เงินก้อนนี้มาช่วยเขา ก็มีแต่บอกว่าขอเวลา ขอเวลา เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน สองปีแล้วเนาะ เจ้าเบิ่งความยากลำบากของข้อยแหน่ สั่วสิหาเงินมาได้แต่ละบาท หนาวปานใดข้อยก็ได้ลุกออกมาจากผ้าห่ม เพื่อที่สิมาหาเงินนี่ล่ะ อยู่ในที่ทำงานเนาะ เขาเว้าพื้น เขาเว้าให้ เขาว่าไปสารพัด ข้อยก็ได้อดทนเอา เพราะว่าข้อยอยากได้เงิน เจ้าก็เห็นใจข้อยแหน่เด้อ อย่าว่าซั้นว่าซี้เถาะ ว่าย้านแต่บ่ได้ อย่าว่าเถาะ อือ ข้อยก็อยากได้เงินเนาะ เงินข้อยอะ ข้อยก็อยากได้เป็นธรรมดาแหละ มันสิสองปีแล้วนะ เพราะว่าข้อยก็บ่ได้ปล่อยเงินดอก ข้อยก็บ่ได้ปล่อยเงินกู้ เออ ข้อยก็ช่วยเหลือเจ้ายามเจ้าเดือดร้อน บัดยามข้อยเดือดร้อนเจ้าคือบ่ช่วยข้อยแหน่ โอ้ย เมื่อยสาว อืม เว้าแล้วก็สิไปสแกนลายนิ้วมือเข้างานก่อนดอก ไปแล้วจ้า สู้สู้ค่ะ